เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ นานเหมือนกันนะครับที่ผมไม่ได้อัปเดตคลิป ของ Last Day on Earth ลงนะครับผมก็ด้วยผมไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็ทั้งติดโควิดมาด้วยนะครับผมก็เพิ่งจะ หายจากอาการป่วยนะครับผม วันนี้ก็มาอัพคลิปลงนะครับเพราะว่าผมก็ทำการปล้นนะครับผม ไม่แน่ใจว่าในการบั๊กเข้าบ้านนะครับเขาแก้ไปแล้วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมจะมาบั๊กเข้าบ้านนะครับ ก็ถ้าใครรู้ข้อมูลก็ ช่วยคอมเมนต์แนะนำกันหน่อยนะครับผม ก็ทำจนท้อนะครับบั๊กเข้าไม่ได้นะครับก็ไปทำการปล้นแบบปกตินะครับผม ผมก็จะพยายาม ปล้นอยู่เรื่อยๆนะครับสิ่งที่ผมต้องการก็น่าจะเป็นเนื้อไก่นะครับช่วงนี้ก็เนื้อไก่ได้หมดลงไปแล้วนะครับผมแต่มาปล้นครั้งนี้ก็ได้ลงได้เหล็กได้หินก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มในการทำภารกิจในการปล้นอยู่นะครับผม ก็ขอขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ตลอดนะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมขอขอบคุณครับ